รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้พบกับผมในช่องพรานนุ แชลแนลครับ วันนี้เราจะมาตีผึ้งเหมือนเดิมนะครับ ตีมิ้มนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ลมมันแรงนะครับ ฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืน ตกทั้งวันนะครับ ดูอุปกรณ์เลยนะครับ ไปครับ นี่ครับ อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ มีกาบมะพร้าวที่ตัดกิ่งแล้วก็ โม่อิตีดนะครับ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ ไปดูตอนเอาเลยครับ ไปครับ ดูครับ
ห้างไงมันตัวห้างตัวหมดเออห้างแก่นะวะ
ใส่
เออห้างเปิงหมดนี่ไง แล้วนอกห้างเนี่ย
มิมเสือบ่
ยังมีที่โตในตันใหม่ไหม
ยายา ไม่ปลอดภัยนะครับรังนี้ มีทั้งแตนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ขึ้นมาสู้สู้ว่าใส่หัว
เอามีดมาที่หลังเอานั่นคืออะไรเนี่ย
เอานั่นล้มเบบ
แตนนะมึง
อย่าหาเรื่อง
ว้าว
สูงสูงแค่อยู่ มื่อนั้นก็ถือหกโตยอมเลย
โอ้แม่งมีเขาปะ
เอ้ยไม่ใช่แก แม่มันกันนะ
ไปดูตอนตัดเลยนะครับ ไปครับ ได้แล้วครับ นะครับหลัง ลงมาเลยลงมาเลย
อย่างวะ
ฮะ
ลุงอย่างใส่ไปเรียงวะ
ถุงยางนะรถมึง เดี๋ยวค่อยๆเอ้ย ค่อยๆลงมา ไปดูตอนลงมาเสร็จเลยนะครับ ไปครับ
ต่อบูก็จำหน้าหน้าเนาะ
ดูครับ เราจะเอาไปเลี้ยงหรือไปอะไรนะครับ เราจะเอาไปกินนะครับ แต่เอาแม่มันไป ช่วยทำรังให้ รังอยู่ทุ่งนะครับ
เห็นก็สามเห็นครับเพิ่ง
ดูครับ น้ำหวานเยอะมากนะครับ เยอะ อย่างอย่างนั้นครับ มันอาจจะไป
ไป
ไปดูรังต่อไปเลยนะครับ ยายบอกว่าอยู่ทุ่งมี มีอีกรังหนึ่งนะครับ ได้
อีกรังหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง
พี่น้องชาวชน เอาพี่น้องชาวชน
ขี่รถมาเจอครับ
หมูตัวใหม่มาเยอะกูรู้ก้อนก้อนก้อนแป๊บเดียว
ตัดไปดูตอนไปเอาเลยนะครับน้ำตัว
นี่ครับพี่น้องชี้มาเราก็เห็นเลย
ตรงนั้นละ
ลมควันให้เก่าครับเมื่อกี้กลับแล้วถุงยาง
อะไรไหม อะไร
มึงครับ
ใช่ปะ
ยับยับปะดึง
กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับกล่องมู มันกล่องอย่างของ หางงามๆครับ
โอ้ยเพิ่งหมู
ได้กำลังกำลังสีห่างครับ น่าจะมีน้ำบานอยู่ครับ จ้าจับก่อนจ้า อย่าสั่นอย่าสั่น
ยับยับยับขึ้นมาอีก ยับไปถึงคุณหาทางทิศตะวันออกอีก
เห็นปะ
มันเตียงกัดขา
มองเปิดแฟลชดิโม โทรศัพท์มัน โอ้มีโตครับมีโตครับ เอาเป็นแม่คือเก่าครับ เขาต้องห้างไหนห้างหนึ่งไว้นะน้ำ เลี้ยงไว้ ดอก
เอาลงไปจุดไฟอีกนะเวียบ
ไปเบื้องตอนตัดเลยนะครับไปครับ ได้แล้วครับ โชว์ครับสองครั้ง
ต่อไปเบลอยู่นะ
ไปเอาอยู่สวนเขาเลยนะครับวันนี้
ไม่แจกอีกเอาไป
เอาเลย
เอากบทุกอย่างไป
ไปเลยครับไปครับ ดูครับ มาเจออีกรังแล้วนะครับ ดูครับเวลาเอานะครับ
ทำงานอยู่
ยากไปเลย
ดูไปเรื่อยเลยนะครับ เขาจะเอายังไงครับ
น้องเงี้ยเงี้ยไปกินนี่ก่อน
ฝนตกหนักนะครับ
เอานี้นะครับเอา
ดูครับ
เขียนกู ก็นั่นละตังไปซื้อบอกกูเอามึงโจกเข้าไปหู้นั่นนะ
ดู รังก่อนนะครับ ใกล้จะพังแล้วนะครับ
ขาดไปเลย
น่าจะมีน้ำหวานอยู่นะครับ
เบาเบา
ไปดูตอนได้เลยครับเดี๋ยวนะครับ
น้ำฝนตัว
อ่ะ อันนี้ลมควันมาเร็วนะ อันนี้ลมควันมาลมควันตอมหน่อยกูเตรียมเลย เอาไม้เขี่ยออกนะครับ
เออเออเออ
เอามือเคลียร์ออกเลยตัว
จานจาน เชียร์โหลดมึง โชว์เลย
อย่าทำตามเด้อทำหน่อย
ชีวิตยังเยอะ
ห้ามทำตามนะครับ
อืมใส่แมงจูหันเลย
เออ
มันบ่แม่นน้ำบานเลย
เป็นยัง
น้ำฝน
ฮะ
น้ำฝน
เฮ้ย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  อย่าทำตามนะครับ
ขี่ไปเรื่อยครับ ดูครับว่าจะมีอีกรังไหมครับ ไปดูรังต่อไปนะครับผมว่าน่าจะมีอีกนะครับ